นมื่อกี้ไม่ได้นอนไม่หลับจะเป็นโรคประสาทนอกเหนือจากโรคประสาทแล,ล,ล,ล้วกล,ล,ลายเป็นโรคมะเร็งโรคมะเร็งแล้วกลายเป็นโรคที่แทรกซ้อนกลายเป็นหืดเป็นหอบไปกลายเปลล็นโรคลำไส้ไปเลยเครียดขึ้นสมองทาไมขึ้นสมองลงลำไส้ต้องเป็นลำไส้ลำไส้เสียเปลล็นโรคลำไส้ดีไม่ดีก็เป็นโรคมะเร็งแก้ไม่ได้ต้องตายทุกหลายถ้าลมดีมีปัญญาโรคยังหายยากสองคน พี่น้องเป็นโรคมะเร็งอยู่ปริญญาโทจุฬาจะต่อปริญญาอีกหมอบอกมะเร็งขั้นสุดท้ายไม่รอดแต่ยังเดินต่อแตะได้บอกคุณหนูหมอบอกว่าตายใช่ไหมจ๊ะหลวงพ่อคะช่วยหนูด้วยเถอะเอาละหนูถ้าจะให้หลวงพ่อช่วยหนูต้องชื่อหลวงพ่อนะตั้งใจเดินจงกรมตายให้ตายตายหลวงพ่อจะเผาให้วัดนี้ เผาฟรีเนะี่ยและเทศฟรีด้วยแล้ความพระมาติกาฟรีแลวมีญาติมาเลี้ยงฟรีอีกทำไมฟรีฮะยอมรู้ไหมทำไมฟรีฟรีนี่มีคนชอบนะถ้าเก็บเงินมีใครชอบเราเลี้ยงฟรีได้บุญมากบุญอยู่ตรงนี้มีความสุขได้มีโอกาสเลี้ยงเขาเมื่อกี้เลี้ยงแขกไปสองสามร้อยคนแล้วชื่นใจ ได้เลี้ยงเขาอิ่มหนำถึงเราหิวก็ไม่เป็นไรเนาะเราหิวก็ไม่เป็นไรขอให้คนอื่นอิ่มเถอะคนอื่นมีความสุขความใดเราจะมีความทุกข์ยังไงแล้วคนอื่นสุขล้วก็สุขด้วยไม่ใช่ไปเอาความสุขเข้ามาแล้วถีบเอาความทุกข์ไปให้เขาขาไม่ใช่ไม่ใช่แน่นอนทนานญาติยอมถาธุชนทั้งหลายเนี่ยอยู่ตรง <c oughs> หนูกลัวตายไหมกลัวตาย เอาละอย่ากลรวตายให้มันตายไปเลยเดินจงกรมว,วาระสุดท้ายเ่ยผมเผิมลด่นมาแล้วไม่ขึ้นเลยเป็นสาวจบปรญ,ญาถกเอาละตายหลวงพ่อจะทําศพให้พ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวบอกไม่ต้องห่วงตายเดี๋ยวทำศพให้อย่าไปคิดถึงเรื่องของใครคิดถึงเรื่องตัวเองเดินจงกรมตายมันตายกำหนดตะเพิดปวดท้องมาก มาเล่งวาระสุดท้ายเนี่ยใช่หน้าวหมดแล้วหมอบอกเอ็นหมกแหลกข้างในปวดหนอปวดหนอพอนั่งได้เดินจงกรมอีกล้วมานั่งยืนหนอห้าครั้งปวดหนอปวดหนอลวงพ่อคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปวดท้ายเลยพอปวดท้ายเนี่ยเดินแข็งแรงขึ้นอยู่ต้องเป็นร่วมสิบห้าวันเสร็จแล้วกลับไปชาวใหม่ หาหมอชายเะเลไปเอ๊ะมาเลงหายไปหมดแหละไปทําอะไรมาเหรียทานยาอะไรเหรีะไม่ได้ทานนั่งกลับมาฐานหมอเห็นด้วยหายเดี๋ยวนี้ทุกอย่อบปัญญาเอกทั้งกู่ต่อปัญญาเอกแล้วแต่เขาไม่ใจเสมอไปนะยมนะไม่เหยทุกคนบางคนไม่เอาบอกให้ไม่เอาตามนี้เขาก็ต้องตายคนเราเนี่ยไม่ต้องกลัวตายนะ ตายให้มันตายแต่หมายเหตุตายอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวนี้กลัวตายจริงแต่ไม่ไม่กลัวตายแต่ยังไม่อยากตายเดี๋ยวนี้อยากอยู่ก็ลูกต่อไปอีกเนอะเอาอย่างนั้นไหมไม่เอาก็ไม่เป็นไรกลัวตายไหมกลัวไหมม่จะไปกลัวตายให้มันตายเช่เชื่อตามมาเี่คอยหายใจไหวะจะกินข้าวไวว มันจะตายไหมตายไหมก็ห้ใจได้แต่ไม่ตายหรอกไม่กินข้าวแล้วไม่ให้ใจมันจะตายใจเข้มแข็งมิชลาเสรีชนะใจตัวเองโลกหลายแนย่แต่แล้วแต่ท่านทั้งหลายตามมาบอกท่านมาเนี่ยตัมาเนี่ยโกหกทำไมไม่ตายให้ใจสะดือได้ ถ้าใครอยากจะรู้ว่ให้ใจเดินได้ลองดูหน้าเดี๋ยวจะหาว,ว่าอาตมาโก,กหกนะไปเลยไปที่ถนนให้รถทับคอให้หักดูที่าหายใจไหมเดินเนี่ยนึกถึงแม่ตลอดแม่ธารมาเพิ่งเผาไปมาเรื่อๆเนี่ยร้อยหนึ่งปีร้อยหนึ่งปีเลยนะอารมณ์ดีตลอดสวดทางมะกาอ่านถือไม่ออกอารมณ์ดีพอร้อยกันหนึ่งปีแกก็ค่อยๆกำลังก็ถอยไป แล้วก็หมดลมไปโดยอัตภาพคือหมดสภาพไปเอง 100, อร้อยอายุร้อยไปหนึ่งสี่คนที่มีอายุยืนเนี่ยจะลมดีนะไม่มีโมโหขายอัตมาอยู่ก็โยมมันไม่เคยดูลูกไม่เคยด่าลูกเลยนะแล้วไม่เคยไปทะเลาะกับใครแต่อตัตมาจําได้มาจนอายุถึงเราเนี่ยถึงเจ็ดสิบสามปีแล้วแม่ไม่เคยไปทะเลาะกับใครบานเหนือมันตายเขาจะด่าไงแกบอกลูกเลย อย่าไปสนใจกเขาเขาด่าเราก็ช่างอย่าไปรับเอามานะโยรูกเก๋ยทางานของเราไปเขาด่าเรายังไงเรา่าไปรับมานี่ก็เปนการเสียงหนอเขาดา่าเรา่ารับต่างสติไว้ที่หูเดี๋ยวคำดา่านั้นก็กลับไปหาเขาเองแล้วอย่าไปรับคาด่ามาไว้ในจิตใจให้โง่ทําให้ใจไม่สบายทาให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ เนี่ยคือคือกรรมฐานง่ายๆไม่ใช่ไปนั่งกรรมฐานบางที่กรุงเทพทางในห้องแอร์แล้วให้ยานท่พกขึ้นมาเอาแค่นี้ว่าเห็นด้วยปัญญาได้นะว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไงยืนหนอห้าครั้งให้ได้ขอให้ทำหนึ่งเอาสุงง้อให้ยอมก็ทำให้ได้นะยืนหนอห้าครั้งหายใจย,ยาวๆพองหนอยบหนอให้ใจให้ยาวไว้ คนให้ใจชั่นเนี่ยอารมณ์น้อนและแก้ปัญหาเลไไม่ได้ทำอะไรให้ใจยาวๆอย่าให้สั้นกำหนดให้ได้คิดหนอตรงเนี้ยถ้าเป็นลูกหลานกำลังเรียนหนังสือคิดไม่ออกกำหนดตรงเนี้ยให้ใจยาวปากให้มันลึกคิดออกเขียนเลยไม่เคยพลาดคิดนั่นออกมาเร็วด้วยและถูกต้องลแล้วคิดนี้เอาไปใช้ดอาไปใช้ได้เลย แต่ผู้ปฏิบัติกรรมาฐานไม่ไม่ใช่หวังยังหวังจะไปนะสวรรค์น,นี้ผ่านบางแห่งมาทํานี่แล้วไปวัดโน้นออกไปวัดโน้นไปได้ยานโน้นยาเน,นี่ยอะไรแต่แค่ระลึกชาิของชีวิตได้ไม่ทําไม่ได้โลกกดแห่งกรรมไหมอะไรมีฟ้าเหนือฟ้าเหนือกดแห่งกรรมมีไหมที่เราสร้างกรรมมาต้องใช้ทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเอาพระไปสวดตัดกรรมตัดไม่ได้ทรานโยมถ้าตัดได้จะมาจะตดัดก็าตัดได้ ต้องใช้รีบใช่เลยเริ่มตนม้นโวยการปกเหวที่แม่สอที่ทีบคนแก่ลงแม่น้ำลุบุรีไปสมัยแต่มาเป็นเด็กเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วเขาก็จะขึ้นจากไม่น้ำมาได้คลานขึ้นมาได้คุณเมาคืนก็หวันเราก็ตกเขวไปขึ้นตะก,การเนี่ยคืนก็หวันตอนเป็นพระยังพังอยู่ในเหวตอนที่สองพันห้าร้อย วอ,อดศรัทธาอยเวงกรรมตามสนองตลอดไม่มีอะไรที่ว่าจะไม่มีเวงกรรมตามสนองต่มมาจึงบอกกระเจ้ากรรมในเวนเจ้าเวในกรรมว่าข้าพเจ้าขอหักหักคอนกตีบอกเลยไอ้ปัญญาในตัวนี่สาคัญมากสามารถจะรู้ว่าเราหักคอนกทีหลังจากสีมงืงสิงตอนอยู่มัธยมสามยิงและหักนกนกคอปนกเป็ดยิงไปเลยร้อยเลย ดาวกระจายห้านัดยิงทีห้านัดนกโดนไปร้อยขณะที่มันบินขึ้นเป็นฝูงใหญ่ๆตกลงมาก็หักคอสนุกสนานมื่เป็นเด็กเลยเราก็ต้องคอหกักที่เราไปหกักคอนกมารับจ้างต,ต้มตาก็โดนไฟลวกน้ร้อนลวกชถาบานก็ย้ายไว้รักตะตังว่าไม่ได้เอาชถาบานให้ฟาผ่าพาทีา่กุฏิเลยผ้าจุวงจุวอนไหม้หมดเลยไม่เหลือ หูตึงไปหกเดือนกว่าจะได้ยินแล้วก็ปวดชวยปวดร้อนเป็นเวลานานหนึ่งปีนี่แหละสะบาบนก็ยายไว้กระต่งทีละกระทังยายเราคิดว่าเป็นของยายคงเป็นของเหลาไม่ได้นะถึงจะเป็นสามีภรรยาแต่ภรรยายา,ยากยอกเงินสามีโดยไม่บอกเป็นบาปสามียากยอกเงินภรรยาไม่บอกตรงไปตรงมาเป็นเป็นบาป จะได้เห็นบาปถ้าไปสร้างความดีจะเห็นเลยว่าเราเคยรักคตังสามีสามีเคยรักตังเราต้องได้รับอนุญาตทถ้าหากว่าโยมนะมีลูกผู้ชายกรนีมาบวชไม่ได้มีใครรับต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดากรถึงจะบวชให้ได้หรือลูกชายเป็นนักเดชะก,ก็ต้องลาเดชะการมาขอขาไปสมบท ลากิจแล้วมาบวชไม่ได้ผู้ชายโดนถอดนะผู้ชายโดนถอดเลยผู้ชายโดนถอดยังไม่พอใครการนั้นต้องโดนไล่ออกเพราะเอาคนหลวงลากคนหลวงมาบวชไม่ได้ไม่ได้รับอนุญ,ญาตในการบวชไม่ใช่ไม่ได้รับพระบรมราชาอนุญ,ญาตฉันใดก็ฉันนั้นอะต,ตามาลักต่างยายนึกว่าของยายก็ของเราไม่ใช่ยายบอกว่าไม่มีใครเอาไปเธออย่างนี้ใช้เสีย รับนะย้ายไม่ว่าอะไรแล้วเอาไปก็บอกอไปนึสัยแล้วมันเกเรกระเสือบอกไม่เดีวไปใจแข็งเอาไมาด่ดไปสบานได้ไหมได้ให้ผ้าพานนะครับสบานเรารู้จักสบานเราไม่ได้บอกว่าตายนะผ้าผ่าเฉยเลยก็ผ่าเฉยๆเนี่ยอ้โหยาเชียวนะทรมานที่สุดสายเขียวเข้ามาสายแดงามาแฟดที่ตัวเราไม่หมดเลยจบก๋ก เหลือแต่ทุกวันเกิดเลยต้องรีบเขา้ากุฏิเลยเห็นไหมชุ่งโงรู้เรื่องไหมเหลือแต่ทุกวันเกิดเลยีผ้าที่ไฟฟ้าผ้ายังอยู่เลย,ไ,เเลยไหมไปครึ่งเลยไม่ใช่มีขวานฟ้าพาลงมาอย่างนี้ไม่ใช่มีสายชุอกเขียวมันเข้ามาทุกกุฏิตาตาตาตสายแดงเข้ามาโดนเราเลยชัดควันเต็มกุฏิเลย แล้วโยมนั่งเย่คุยอยู่ยมไม่เป็น,น,นอะไรเลยว่าเขแาแม่นไหมพาแม่นไหมพาแล้วคนเดียวน่าจะโดนโยมมั่งก็ไม่ดุนะพีง้อเคยฟ้าผ่าไหมยาใช่นะโอโหปวดแสบกวดร้อนเป็นตีหูตึงเลยพูดกันต้องเขียนหนังสือเนี่ยเลยบางทีเนี่ย หลังจากหายดีแล้วก็นางกรรมฐา,านแผ่ให้จบกรรมในเวรบอกคุณยายต่อไปผมจะไม่โกหกผมจะไม่ลากตังหรอกนะไหนๆยายก็ตายไปแล้วเนาะมีสบานมาั้งไหมเนี่ยเคยสบานมาั้งไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีดีทานาฝนมาอตาตมาเสียงฟ้าคืนคืน,คน องกระซิบบอกมีใครสบาบันไหมถ้ามีทำหาขอเจอริญพรล,ลาก่อนลากเลรเลยเค็ดเลยเดี๋ยวจะผ่าผิดตัวมาเอาเราเข้าสิแต่ฟ้านี่คงไม่ผิดนะหนีไปในองคตามผ่านอี่องจมไว้นะไม่ฟ้าเหนือฟ้าเหนือกอดเห็นตามไม่มีต้องโดนฟ้าผ่านแต่สถาบานเนี่ยสูงงองเลยต้องคอยใจสาบานนะ ยายบอกให้ฟ้าพาเนะี่ยรับแต่วงเล็บนึกในใจบอกไม่ตายนะฟ้าเอ๋ยอย่าพาเราตายนะเราไม่ได้ว่าก็ตายนะไม่ตายเลยนะใครบอกดูได้ายฟ้าพามาต้องตายไม่จริงเอาเราคนเดียวกุฏิหลังเก่าไม่ใช่หลังีตรงที่พาเสือนะั้นไม่หมดแหวบแวบ ขวันอบเหม็นดินปืนเหมือนไอ้คราดินพลุคใครบอกฟ้าผ่ามันมีขวานพาลงมาไม่จริงคัมืนอย่างไฟชอ็อตสีเขียวกับสีแดงมาชนกับที่หลังแฟบหน้าตามืดหูหนวกเลยหูตึงเลยมายินยินอยู่ตรงไปต้องหกเดือนกว่าจะได้ยินทีละหูแย่เลย อันนั้นอเนี่ยเวงกรรมตามสนองเราไม่ต่อไปอในชาติหน้าใช่ไหมการเจริญกรรมฐานเป็นการใช่นี่กรรมเก่าสร้างความดีใช่นี้กรรมเก่าให้หมดไปอย่าโยมทั้งหลายเอ๋ยนี่เงินนี่ทองขยิมเข้ามารู้จักใช้หมดแต่นี่บุญคุณไม่มีทางหมดพระคุณของคนเนี่ยไม่มีหมดเลยอย่าลืมพระคุณคนนะ น้ำพระคุณอุ่นกล้าทุกเช้าค่ำรอด้วยน้ำเมตตาจะหาไหนเหมือนน้ำค้างเย็นหน้าจากน้ำาหลยังไม่เย็นล้ำทงน้ำพระคุณน้ำพระคุณของพ่อแม่ไม่มีหมดนะของครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาให <itch assessment> ้ก็ไม่มีหมดแต่น <Huh? S 1> ี่สิ่งที่เราก็เยี่มเขาใช่แล้วก็หมดแต่พระคุณอุ่นกล้าทุกเช้าค่ำไม่มีหมดรอด้วยน้ำเมตตาจะหาไหนเหมือนน้ำค้างเย็นหน้าพาหลายังไม่เย็นล้าทงน้าพระคุณ น้าประคุณนี่ชําคัญมากอาตมาไม่เคยลืมบุญคุณใครเลยเราทิ้งเจริญอาตมาให้ใครจะไม่จดไม่จําให้แล้วไปลืมเลยทําไมไม่จดเพราะเราไม่ต้องการหวังผลตอบแทนเลยให้แล้วกันไปใช่ไหมสุง,งอแต่ใครให้น้ําข้าพเจ้าถ้วยจะไม่ลืมบุญคุณเราต้องสนองพระเดชพระคุณเข้าในโอกาสข้างหน้าให้ถึงได้ตอนอาตมาเป็นเด็ก เคยไปกินข้าบาังไทยเขาแต่เขาเคยอุปการ์แล้วอย่างไรจะไม่ลืมพระคุณเลยเราเรามาบวชเขามาวัดเลี้ยงเต็มที่เลยเราไปกินข้าบังเขามาก่อนเขาก็มากินของเราบ้างสิเนาะเลี้ยงเต็มที่เ่าให้ลูกสาวคุณหญิงทุเนศพงทพนเลื่อนพงทพฟังเมื่อสองวันเขาเป็นประธาน สมาคมนายกสมาคมตจตีไทยนายพระลมลาที่มีประถมที่ปรึกษาเขาก็คือท่านผู้หญิงเพ็ญศีวัชโรไทยมาเราเลี้ยงอาหารไปเลยเล่าเขาฟังบอกว่าอาตมาไปเยียนช่างโอนที่บางรุฟรงจะเรีอนพงโทคพลไม่เลืมพระคุณคุณแม่ของคุณผานิตเคยเลี้ยงข้าวเราเมื่อเราเป็นเด็ก ไข่ต้อมลูกพระประทูตัวแล้วก็มีหมูอห,หมูพระโลกชิ้นหนึงนานตั้งเป็นเด็กเลยแล้วก็ขอหักแล้วบอกว่าขอให้เรามาใช้มนีมนุษย์ทั้งหมดตปอยู่มาในชาคุณชูเนธตอนนั้นยังไม่เป็นคุณหญิงมาที่วัดนี้กับคุณหญิงแสงดาวสยามวลาที่เป็นอิสลามต่มารู้จักกันดี ดาบาทหลวงยอนอุริอัน,นาบันโป่งตายไปแล้วเลยมากับอธิบดีสมพรเสพติทาอำนวยอินทภูติสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระมรินเจกรสย์แยกว่าคุณละพาดอวยชยัยอาตมาก็ได้ข่าวเนี่ยโยมชื่อไลนะเนี่ยฉันชื่อคุณทุเนศได้มาด้วยสองปีเป็นคุณหญิงทุเนศพงศพน เป็นพัญญาจะเลื่อนนาวาเอกเลื่อนใช่ไหมองคท์ทศพลบอกชาติเอาละดีแล้ววันนี้จะใช่นี่โยมจำอาตามาคงไม่ได้แต่ะตามาไปเรียนช่างกลแล้วเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ตายถังนะนะนะคู่กับระบันตลังมาท่วัดิเกตนี่แหละของเคมาเตอร์ไซค์แล้ว,ลวเคยเคยดูมาเตอร์ไซค์ตายถังไหมในองค์นี้ขี่วัดิเกตลัางเดือนที่สอง ตอนนั้นยังปเด็กรุ่นรุ่คู่ก็ระบาตะหลังเคยได้ยินระบาตะหลังไหมมันจะยิงก็แล้วไปเนาะทำไมต้องเลิกไอ้เพื่อนทีมมัเตอร์ยซคนบนถังปากถังนั่นเอาแบงช่มมาควา้าคว้าผิดพอาคว้าผิดรถเสียหลักเลยโดดถังตายเลยพอหากตายเลยเลยเราก็ถวายบัคโคมลา ้าไม่งั้นเราคงมองเพงคงไม่เจอโยมเนาะคงตายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้เป็นเวลานานมากน่าจะเป็นเด็กเด็กรุ่นลูนเกเจเลสเซ่ตะลังบอกไอ้หนูมึงได้กี่รอบแล้วบอกยังไม่ยาสักรอบเลยลุงอูห้ารอบเลยนะมีคนดูเหรอนี่ยังไม่ทันจะเดึกเลยเราทง่ข้ามอูห้ารอบเนี่ยได้เงินเยอะขอดูหน่อยได้ไหม เลยก็เข้าไปดูระบำมกหลังนึกว่าเรียนยังไงนึกว่าเรียนเรื่องภาษาทองเนาะแล้วก็คนดูนะมัมีนมมีสาวเลยไม่มีเลยเนี่ยรุมย้อมห้เลยนมนมอย่างนี้รุ่นนี้หนวดงอให้เลยต้องขอโทษเลยออกเลยไปโทรเลยลุงลุงหลังเนี่ยระบามลุงอย่างนี้เหรอเออไอหลานนี่แหละระบามลุงอย่างนี้ได้เงินเยอะ งุณเคยดูไหมสิงคโปร์ไม่มีเหี๋ยะบามมนาันนะสิงคโปร์ไม่มีเนาะมีแต่เพศไทยเดี๋ยวนี่มีหางเครื่องอรู้จักหางเครื่องไหมนี่อยู่สิงคโปร์ไมู่้รู้จักหางเครื่องไหมที่ตูทายป้ายทายมาเอาตีนอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นไหม ูโชนัดไหมร้องค่าน้ำนมของแม่วันแม่สิบสองถึงหา่าน้ำหลวงแมมมันเป็นฝรั่งแท้ค่าน้ำนมของแม่แค่ไหนแล้น้ำตาไหลหยดร้องแล้วผู้หญิงฝรั่งร้องเพลงวัฒนธรรมไทยนุ่งผ้าไหมคนไทยร้องเพลงอะไรรู้ไหม นี่มันนอกเรื่องแล้วร้องเพลงไทยค่านมนมของเมียดีที่สุดอะไรจะดีท่านนมเมียนมแม่จะดีได้อย่างไรเนาะใช่ไหมอันนี้เพลงฝรั่งมาร้องไอ้ไอโชอะไรโชนัดโชนัดอะไรยอมรู้จักไหมโอ้โหร้องแอลเก่งจัง <c oughs> เขาเลอกันนะอตาตมายังไม่ได้ไปดูว่าจะหามาเล่นที่วัดเราทุกหน เนาะโชนัทกับแม่โชนิดร้องเก่งทุกอย่างร้องด้นเก่งเลยคนไทยสู้ไม่ได้คนไทยร้องขาน้ำนมของมียชราได้แต่โชนัทร้องขาน้ำนมของแม่อะไรดีทีละหยดพิษยาดเนี่ยน้ำนมแม่เนี่ยแหมซึ้งใจร้องแล้วน้ำตาไหลเลยไม่ใช่รางน้ำตาไหลนะตัวเขาน้ำตาไหลเขาเคิดถึงแม่เขา แต่แล้วไม่เชาบอกแม่เขาเป็นคนไทายหรือเปล่าแต่ทำไมร้องเพลงเก่งได้ทุกอย่างเพลงบางใบก็ร้องเด้เพลาะมากแล้วก็เพลงแอลเพลงพ้าอิสานหมอนลำว่าเดเลยวสวยถุงเงาร้องเพลงได้ไหมร้องได้หลายาแต่ทุกคนเนี่ยร้องได้เช่นนั้นร้องได้ไหมนะ่ะ ร้องได้เพลงเดียวมะนะร้องได้เพลงเดียวร้องไห้เนาะร้องไห้ร้องเป็นแต่ร้องเพลงร้องอย่าไปร้องมาเลยเนาะแต่ก็รู้ไม่เชวาเชบาแบกหามมีประโยชน์เหมือนกันเนเราอายฝรั่งร้องเพลงได้เยอะหมดคานงนมของแม่แล้วก็คุณของบิดามารดาคุณรูมาจาร์ร้องได้เพราะมาก เป็นฝรั่งแท,แท้ๆแล้วร้องชัดเจนนะร้องได้ชัดแล้วก็เสียงดีด้วยคนไทยแพ้เราก็ไม่รู้ว่าเขามาฝึกได้ตรงไหนยังไงนืกล่าวถึงว่าการเจริญะกรรมฐานมีประโยชน์ในชีวิติประจำวันมากโยมกลับไปแล้วก็ตั้งใจทําเดินจงกรมเนี่ยมันมีประโยชน์ห้าประการหนึ่งเป็นการ อดทนต่อการมาเพนเพียนเดินทางไกลอดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการมาเพนเพียนสามทำให้โรคภัยไข้เจ็บหาย,ดยหได้สี่ทำให้อาหารที่รับทานไปย่อย,อยดง่ายหาสมาธิการเดินจงกรมตั้งได้นานกว่านั้นต้องเดินก่อนแล้วค่อยนั่งนั่งไปต่อไปได้ผลอย่างสมค่าศาสนา ถ้าเรามีบุญอยู่ตรงนี้ต่างสติปัญญาจะอธิฐานเนี่ยก็ขึ้นถ้าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยอธิฐานจะขึ้นได้ยังไงอธิฐานไม่ขึ้นอย่าไปหลารถนาให้มันสูงเอาแค่นั่งเจริญสติปัญญามันปวดเมื่อยก็กำหนดปวดหนอปวดหนอเป็นการศึกษาเกิดขึ้นต่างอยู่เดี๋ยวก็ดับไปจิตจะได้ไม่ทวปรผวังจิตจะได้ไม่เป็นหลงจิตจะได้กลับมามันจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย นะไม่ปวดไม่เมือ่อยค่ะบางคนเนี่ยมันปวดพวกเขา่าปวดอะไรๆบางทีอายุยังน้อยยังไม่มากนะักเราก็เพิ่มยาลงไปไอต้ตะไคร้ชงดีสุดอีกคนหนึ่งเราไม่รู้เขาเป็นเบาหวานไอ้พวกเขาเนี่ยหมอบอกว่าเสื่อมต่อไปคุณจะเดินไม่ได้จาต้องเจาะเอาน้ําออกแล้วก็ต่อไปเดินไม่ได้แน่นอนาอายุเพิ่งสามสิบยังสาวอยู่ เราบอกว่าอันนี้ยอมเชื่อตามานะกินน้ำตะลคายด้วย้วเดินจงกรมจะพืชหมอไม่ให้เดินไมห่หนักกระดูกเสื่อมไม่เป็นไรไม่ต้องไปกลัวตายทานน้ำตาไครยห้ามทานกาแฟกาแฟก็กระดูกนี่มันมันถแถงแต่เขาเป็นเบาหวานเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเบาหวานอย่างแรงบางครั้งปุ๊บเป็นลมไปเลยต้องเอาน้ำตาลมาหยอดใส่ปากที่จะค่อยฟื้น หนักเข้าเดินตรงกลมแล้วน่ะแล้วก็ต้มอ่าแล้วก็ชงตะไคร้เลยพลอยเบาหวานหายไปเลยเบาหวานก็หายด้วยแล้วก็กระดูกก็หายคือว่าตรงนี้ต้องไปผ่าต้องใส่ไอไ้อ,ไออะไรพลาสติกเป็นลูกสะบ้าแทนหายเลยกลับแข็งขึ้นมาเดี๋วนเยังอยู่เมื่อมาเชิญก็มาที่วัดห้าปีไปแล้วดูสารวิาพากได้ บอกว่าหลวงพ่อครหนูกําลังแรงขึ้นแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยเลยขับรถสบายมากตอนก่อนขับว่ไม่ได้อะไอตรงข้อนี่มันเสื่อมลุกจากรถทีจะเดินนี่ลําบากจะลุกทีจะนั่งทีลําบากมากเดี๋ยวนี้ลุกได้เดินสบายนี่แหละเดินตรงกลมแล้วก็ประกอบยานี่หน่อยคือตะไคร่ชงเลยบอกว่าหนูไม่ทราบว่ามันแก้เบาหวานได้ เคยไปรวจเบาหวานทุกสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนหมอบอกว่าเอ๊ะเบาหวานทําไมหายไปเมนตุตมาก็พูดมาพอสมควรแล้วบูชาตั้งใจนะจะเจริญกรรมาฐานสวนมดมนต์เป็นนิดอันิฐานจิตเป็นประจำาโอหัจิกรรมมืก็แผ่เมตตาพอสบายอกสบายใจแล้วโยมก็ตั้งใจแผ่เมตตาจะให้ใครแล้วก็บอกไปเลย ม่จาเป็นต้องไปนั่งกรรมฐา,านรือสวดมนต์ก่อนถ้าอารมณ์ดีนะใจสบาย,ยปลอดโปร่งเนะี่ยเราก็อยู่ที่ให้ได้กําลังขับรถเนี่ยอารมณ์ดีๆจะแพลไปให้ลูกที่อเมริกาลูกกําลังเรียนหนังสือก็ได้ผลถ้าอารมณ์ไม่ดีอย่าไปแผ้แพ้ไม่ออกเสียเวลาเปล่าทําไมจะแผ้ได้ต้องไปสวดมนต์ก่อนเนีวยก็ภาวนาให้อารมณ์ดีกําหนดให้สิตด,ดีมีปัญญาจะแพลให้ใครก็ได้ สวดมนต์ไปเรียนอธิษฐานจิตเป็นประจำอธิษฐานจิตตัวนี้แปลว่าอย่าทิ้งงานและหน้าที่ไม่ใช่อธิษฐานคอยเป็นนอนไปนี่ไม่ใช่ถ้าเราดีแล้วมันก็เป็นได้เองด้ดยอัตโนมัติอย่าทิ้งหน้าที่การงานรับผิดชอบเอาโหที่กรรมก่อนแล้วก็แผ่เมตตาอย่ากโกรธใครไว้ในใจอยา่าผูกใจโกรธอิจฉาทิศยาท่านบูใดแล้วเราก็แผ่เมตตาออกโอาโหทีกรรมก่อนไม่โกรธรวมจะได้ผลสมคันมากปรานา ขออำนาจคุมารศีลัานาใจมิรุชนทั้งหลายโปรดประทานพรให้ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสิรันดอนอจงเจริญจตตุพิรพรชายศีรประการมีอายุขอยืนนามโนโพิภัธฑ์ผ่องใสสุขค้างค้อยสุขภาพกายอนามัยทุกท่านโตได้ใจดีโรคไขัข้เจ็บมีก็โปรดหายสิ่งทั้งหลายที่คิดไวในะบัดนี้จะติดต่อไปโอกาสหน้าจงพลังงานเกิดความเมร็จเผด็จผร อมแจกจำนงความหมุ่มาราธนะด้วยการทุกทกท่านณนะโอกาสบัดนี้เชิญอขอเจริญพรทุกทุกท่าน